ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ วี อาร์ โซล่าเซลล์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบ้านดงจันทร์ตำบลนครเดิด อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ ปลูกอ้อย นะครับ แล้วก็ ตอนนี้พื้นที่ที่ผมมาทำการติดตั้งตอนนี้ก็คือทำ หอมนะครับทำหอมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะใช้น้ำนะครับ ชุดนี้ที่เราติดตั้งก็คือเป็นชุด สามแรง สามนิ้วนะครับ ใช้แผงทั้งหมดสิบแผง ครับ ตอนนี้ก็ แดด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันมีเมฆเยอะ ครับรู้สึกว่า ท้องฟ้าเมฆ บดบังเยอะนะครับก็ทำให้ ทัศนวิสัยของ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้น้ำนะครับ แรงเลยนะครับสำหรับสามนิ้วสามแรง นะครับ น้ำ แรงๆเลย ครับ